สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำโปรแกรมหน่วยแปลงน้ำหนักนะครับ จากปอนด์เป็นกิโล กิโลกรัมเป็นปอนด์นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก โค้ดก็เอามาจากของคลิปที่แล้วนะครับ สองคลิปที่แล้วก็โครงสร้างโค้ดเหมือนกันเลยครับ นี่ก็เดี๋ยวเราจะมาดู flowchart กันเลยครับ โอเคครับ นี่คือ flowchart นะครับ ของโปรแกรมหน่วยแปลงน้ำหนักนะครับ ก็จะมีจุดเริ่มต้นนะฮะ มีการ input เข้า blah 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 อ่า แล้วก็มีตามขั้นตอนที่โชว์เลยครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นหน้าโปรแกรมที่ผมออกแบบไปนะครับ ก็นี่นะมันเป็นภาพของอนาคตนะ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมได้เอาภาพเดิมๆซ้ำๆมาหลายรอบนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมั่ง เอารูปนี้มาแทนนะ ก็จะประกอบไปด้วยช่องกรอกข้อมูลนะครับ อ่า โอเคครับ เริ่มต้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่คือโค้ดจากเมื่อกี้นี่คือเป็นโค้ดจาก อ่า คลิปที่แล้วนะครับ ให้เราทำการสร้างไฟล์ครับ อ่า เดี๋ยวตั้งเป็น ไอ หนึ่ง จุด พี เอช พี อ่า ครับ อาจจะช้านิดหนึ่ง เพราะว่าผมมาภาคย้อนหลังนะครับ อืม เดี๋ยวผมเอาโค้ดจากตรงนี้มานะครับ ก็โค้ด ก็เอาโค้ดเดิมนะมาเปลี่ยนเลยนะ แค่เปลี่ยนคำอธิบายนะฮะ หน้าแรกก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนคำแค่คำอธิบาย หลักๆเราจะไปหน้าสองนะ เพราะหน้าสองเป็นหน้าที่สำคัญมาก อันนี้ผมเร่งเวลานะฮะ เพราะว่าเพื่อไม่ทำการเสียเวลา นี่ โอเค หน้าสองนะฮะ เหมือนเดิมนะการสร้างเลือกโฟลเดอร์ ตั้งชื่อไฟล์ ผมตั้งชื่อไฟล์เป็น ไอ สอง จุด พี เอช พี อ่า นะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะได้ไปแล้ว ทำการก๊อปโค้ดจากคลิปที่แล้วนะครับ อ่า เหมือนเดิมเลยครับ เปลี่ยนคำอธิบายนี่หลักๆก็จะเป็นสูตรคำนวณนะครับ อ่า จะเป็นสูตรคำนวณ การเขียนก็เหมือนกันเดิม เหมือนเดิมเลย แค่เปลี่ยนสูตรนิดหน่อย อ่า คัดลอกแล้ววาง โอเคครับ โอเค นี่ก็เราได้ทำการเปลี่ยนสูตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ สูตรก็เหมือนเดิมนะครับ นี่เหมือนเดิมเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่า เหมือนกันเลย มีความคล้ายคลึงกันเลย เปลี่ยนนิดหน่อยนะ ดัดแปลง เพราะว่ามันไม่มีให้อะไรให้เปลี่ยนมากครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกันครับ โอเคนะ อันนี้จะเป็น อ้าว โค้ดบั๊กนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมไปทำการแก้สักครู่นะครับ ครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลังแก้เสร็จ อ่า สามารถใช้งานได้จริงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมมาทำการ test ให้ดูนะครับ อะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดูนะครับ สามารถใส่เลขนะครับ เพื่อคำนวณกิโลกรัมเป็นปอนด์ ปอนด์เป็นกิโลกรัมนะครับ สามารถใช้งานได้ มีปุ่มย้อนกลับนะครับ สามารถกดล้างได้นะครับ มีให้เลือก โอเคครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของการใช้ ChatGPT ในการตกแต่งนะครับ ส่วนเอ่อส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนคลิปที่เหมือนคลิปที่แล้วครับเอามาจากโค้ดเดิมเลยครับ เราจะให้คุมอะไรอะคุมโทนสไตล์เดิมนะครับ แค่เปลี่ยน ยู ไอ นิดหน่อย ไม่ได้เปลี่ยน ยู ไอ หรอก แค่เปลี่ยนคำอธิบายหน้าตา อะไรประมาณ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดอันตัวจริงเลยครับไม่ใช่โค้ดตัวจริงสิ นี่นะฮะ นี่คือแบบต้นเต็มต้นฉบับนะฮะเขาเรียกไงดี เสร็จสิ้นนะ สมบูรณ์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่ก็ตามภาพเลยครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะขอจบการนำเสนอการทำโปรแกรมคำนวณวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ